ลำดับต่อไปจะเป็นการขับร้องหมอลำส่งดวงวิญญาณ แก่คุณพ่อระเบียบพลล้ำโดยหมอลำปอฉลาดน้อยส่งเสริม ศิลปินแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2548 ขอเรียนเชิญครับ
โอ้ย ผมเอ๋ยผมเป็นว่าผมมาติมาตา คือว่าเปตโรทานคือบิดามารดาพระพรหมลูกนั้นองค์ใหญ่ เหลือบัดนี้คือคุณพ่อระเบียบวาทศิลป์ พอหักไล่เอิงโลกแล้วไปสวงสัน แห่งสวรรค์ แสนลำพัน โอ้ยโอ้ยน้อย เหลืองบัดนี้นะบัดสการกับก้มเจ้าคุณทันทั้งหลวงตา พระเถรานุเถระพัมพระสงฆ์องค์เจ้า ผมขอเอา10 นิ้วทุเลก่อนสิกล่าวเป็นลำเยาฉลาดน้อยมาลำให้ทรงสักการกำหนดการมือนี้ท่านบำเพ็ญเอกการกุศลชาปนกิจศพพอผู้ตายได้ไปแล้วบาดนี้โพใส่แก้วไปนาลูกสนหมพาเป็นพรมของลูกแก้วข้าวนี้เป็นหางไหล มาบัดนี้เหลือแต่ละรูปลางมา บาดนี้ละแม่ป้าสิ้นบุญพอบ่มีเห็นพอผู้เป็นผู้ทองพอผู้เป็นผู้ใส่สีห่มดีกวมกังเข้าเป็นคนเนายังเทียละครั้งเลี้ยงลูกใหญ่ต้มห่มพ่อห่มใสเต็มห่มพ่อห่มเผาได้เป็นสาวกับพองนางบาดนี้เลื่อนลุบล่างพอได้ห่างไกลหนีดวงเสวีพอลังเหินสิห่างไกลไหลกวงไปโซสวงสวรรค์ฟ้า ไปเวหาดันเหินอ่าง พาระเบียบเอ๋ยพ่อเหมือนบุญก่อสร้างพอเพียงนี้พวกอ้อยล้างสาธุเดง ขอให้ดวงวิญญาณพอได้ขึ้นสันฟ้าไปอยู่บอนแดนสงบพุ่นแล้วสัมมาลัยพบบอนดาวดินสันไปสวรรค์เสนอเจ้าพอระเบียบของเฮาบอนพอนั้นหมายใส่นกยามากาจะได้มาห้องมันสัวแซว ไปสู่ป่าละโลกแล้วพออย่าห่วงทางหลังลูกหลานยังทั้งเมื่อสิเบิงกันบ่เพมาอังบุญพาเคยสมสาง ยังเอาไว้แน่ให้ไปห้องหับแท่บุญเจ้าบอนพอทำสาธุดวงวิญญาณคุณพอระเบียบพ้นลำขั้นไปตกอยู่กำบอนตกทุกข์ให้พ้นทุกข์เด้อพอเด้อ ตกบอนสุขก็มีสุขสิตื่นเติมเสริมสอนขั้นแม่นตกกุมอนให้นอนเย็นอยู่สวยสวยตกปานรวยคือศาสตร์นี้เด้อเจ้าอีพอเฮาขั้นแม่นศาสนานั้นอันเพิ่นวางมีกิ่งลูกผู้หญิงทั้งชายสู่คนเด้อสิไปพอ ศาสตร์สิมาภายอาจึงกลับมาเป็นพ่อไม่กันเด้อของลูกเต่าเต่าของเจ้ามันดังเคยศาสตร์สิมาคอยเอ้ยจะลำบากคือหลังเป็นคนมีคนดังดังกอบเงินล้านดวงวิญญาณของเจ้าจึงลอยเมื่อนั้นแหวง แหวง อ๋อ หาบหาเงินคนหอแบงเอาบุญสร้างเจ้าตามือในมือดีมีหมูสมหมูเสือได้มาสงสการหลายมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเฮามาบัดนี้ครูบาอาจารย์ดอกพองคนสร้างว่าอันคณะคู่กะไลทานทั้งกำนันพร้อมผู้ใหญ่ประชุมเพิ่งส่งให้เพียงพร้อมดอกหมูฝูงมีทั้งลุงและป้าส่งลูกหลานแหลนมีพระสงฆ์องค์แน่นส่งพร้อมเมื่อฝ่ามาติกาถึงเจ้าบังสกุลอลนคากุศลาสวดให้ไปถึงเจ้าอีพอเฮาสาธุเด้อให้เป็นญาณพอระเบียบนั้นเจ้าขึ้นไปสู่สุคติสัมปลังยาพบดังมาน้องปองไว้เองไปเที่ยวทางคนละเส้น ดวงตาเป็นคนละหน่วย สาธุเด้อให้วิญญาณพอระเบียบคนลำอวยขึ้นเมื่อเมืองอ้อยสันฟัง สวรรค์พุ่น ควงวิมานเด้ออายระเบียบว่าทศิล ไว้น้อง ยิงลานะ